ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม จี โอ Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดทั่วไป สี่สี่ นะครับผม เอิ่มทีนี้ ก็เล่นกับน้องแล้วก็โออิชิ Channel แล้วก็นนทวัฒน์นะครับผม ก็เริ่มกันเลยขออภัย ด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ผม เพราะว่ายายผมดูทีวีอยู่ด้านหลังผมนะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับผม มาครับท่านผู้ชม จะโดดลงหอนาฬิกานะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ โออิชินะเพิร์ เราด้วยนะเพิร์ ใครคุยกับเราเรา ไม่มีใครคุยกับเราเลยนะเพิร์
เอาท่านผู้ชม โอ้โห จะมาตามผมดี โอ้โห มีแต่คนลงวะ
คน จริงเหรอเจ็บหนักจัง
ใช่ใช่ใช่
ไหนบอกมีแต่บอท
อุ้ยนึกว่าบอทไง ไอ้เหี้ยที่จริงคน เฮ้ยขอขอขออนุญาตใน คำหยาบด้วยครับผม ได้ปืนใหม่ท่านผู้ชม แรงจังวะ
ล้างเขา ดาวต้องมีเก็บเสียง
ดาวครับท่านผู้ชม ก็ขอเป็นในคำหยาบนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพูดย้อนนะครับผมก็เป็นภาษาบ้านผมนะครับเพราะว่าผมอยู่อีสานนะครับ
ถ้าเจอสกาบอกเลยนะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผม
อยากเล่น
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยว mark ไว้ให้ เอา mark สามารถชี้เทมได้ อยู่นี่นะอยู่บ้านเล็กตรงเนี้ย โอเคพี่ ใช่มันมีคนอยู่ด้วยระวังนะ มันจะมีคนอยู่พี่
ตั้งไอ้บอ
ไม่รู้อ่ะผมยิงมาแล้วมันแบบตายวอไปไง
เยี่ยมตั้งไอ้บอไม่ใช่บอท
คุณพี คนปั่น ดาวครับท่านผู้ชมโอ้โหยิงทีไรกระสุนหมดเลยท่านผู้ชมดูดิ ว่าผมก็ขอในไปคำหยาบด้วยนะครับผม
บอทอะมัน ไปเอง ด้วยนะ
บอทในนี้มันโหดนะครับท่านผู้ชม อุ้ย อ๋อลืมไปพี่ผม
เฮ้ยเพื่อนสอนเราหน่อยเพื่อนเราเล่นไม่เป็นนะเพื่อน
เอาด้วยดิ
ไอ้วุ้ม ไอ้วุ้ม ต้องไปสอนหมูหน่อยนะ
อยากเหรอ
ไปสอน หมูหน่อย ไปสอนโอชิหน่อย
สอนทำไม
เอาก็เขาบอกว่าสอนหน่อยเพื่อนสอนหน่อยเพื่อน
โอ้เขาจะว่าเรื่อง ไม่ถูก
ก็คนเดิมนะครับผม โอชิก็คนเดิมนะครับผมที่ คลิปลงคลิปไป ครั้งที่แล้วนะครับผม
เป็นกว้างก็ต้อง
ใครโดนยิง ใครโดนยิง ได้เป็นชาร์จละ
คนเหรอวะ คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ คนเป็นคนเป็นคนเป็น สวย ขอ เอ อาร์ หน่อยดิพี่ไม่มีเลยวันนี้โคตรโหดเลยพี่ดูดิ
เราไม่เองอันนี้ก่อน
โอ้โหผมมีอยู่ยี่สิบแปดนัด บรูขอบคุณครับ
เอาเราไป
ละคุณครับ แป๊ก มาแป๊ก
ตายแล้วเหรอ
จานแล้วครับน้องชาย
ใครดาวอ่ะ
เอ้า
เอาพ่อ
ไม่นะ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย เยี่ยมเลย
มันเป็นคนเป็นพี่ระวังเจอคนเหรอ
ไม่
คนอยู่ตรงนี้คนอยู่ตรงนี้มันฆ่า มันฆ่าโอชิมันฆ่าเพื่อนมันฆ่าเพื่อน
เพื่อนเราตายเลยแล้วเพื่อน
โบ้ยสกาสกาสกาเอ้า
มันใช้บาเลตมันใช้บาเลตระวังระวัง
ไอ้บอซ้อนได้
มันเล่นบาเลตอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงภูเขา
No no
เจอคนเป็นแล้ว หนีหนี
มาเหอะ ไม่หนีครับทำผมดาวผมไม่ยอม
ระวังระวัง อุ้ยเจ็บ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 
อ้าว
อ๋อจางพี่ไม่มีไอวอลนะพี่พูดไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ผมไม่ยอม
ตองมันมีหลายคนนะตอง
ครับครับครับ
มันเอาไอ้บอพ่อไปสามลูกอะตอง
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมไปครับ
ตอง มันโหดนะ
ดาวเข้าเลยเข้าเลย โอ้ต้นมะพร้าวหนึ่งตัว
แบดรอเลยคุณ
ใครมันมาอ่านมาฆ่า โอชิ
โอ้โหดเกินตองเอ้ย
ไม่เห็นน้ำพ่อเอามาก่อน
ชุบได้ไหมเนี่ย อ้าวไม่มีวงชุบเหรอ มีแต่บัตรใช่ไหมมีอยู่ห้าอันพอดี ตรงไหนมีมีอันที่แรกของบ้างพี่
มีเก็บเพชรไง
ขอขอนะตัวนี้
พอ พอ
โอ้โหดูก่อน ผมไม่มีเกาะเลยท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวเราไปชุบโออิชิกันนะครับผม นึกว่าจะมีแต่บอทที่ไหนได้มีคนด้วย ไหนเป็นคนได้แบบโหดๆแล้วเขาสร้างรหัสมาเล่นใหม่นะท่านผู้ชมโคตรคมใช่ไหมพี่ โคตรคมเลยอะ
บางที่จะกดลูกแบนแล้วมันเด้งมา
อืม นี่
ผมคิดผมผมคือผมแสดงว่าผม
ขี้โม้
จริง
ขี้โม้
อืมขี้โม้เองขี้โม้เยอะจัง
เหรอ
อ้าวโอเคซื้อแล้ว งั้นผมขอซื้อ เกาะสามแล้วกันนะพี่นะ แล้วก็ ตะโขบสี่ด้วย สอง สวย นี่ครับผมท่านผู้ชมปืนอะไรเนี่ย คิงฟิชเชอร์นะครับท่านผู้ชม
หากาแฟของคุณของเขาเลยเด้อ
ครับผมได้เลยพี่
ไม่เจอคน
เหรอ
คนคนบอท
เอาไอ้ตามมันไปนู่นแล้วนะ โอ้ยไปเอเอเนาะ มันเป็น โอ อี เค
โอ้ยตังยิงดาวอ่ะยัดเค ยัดเคตังทำไมมันโหดจังวะ มึงหัดเล่นใหม่นะครับผมน้องผมนี่ก็ โหดใช้ได้
เอ้ยขอหน่อยไอ้อ้วน
ใครอ้วนครับ
ก็ตองไงตองอ้วน
เฮ้ยคนเฮ้ยบอทบอทบอท ขอแบบ สวยบูมบูม อยากเล่นข่าวพี่ หัวเราะบอทหัวเราะบอท
ไอ้อ้วนตองรอด้วย
ที่หนึ่งของบอทตายคนแรกเลยเห็นไหมท่านผู้ชมตอนแรกอะ ผมนึกว่าผมจะตายแล้วนะเมื่อกี้นะ สุดท้ายก็รอดนะครับท่านผู้ชม คือแบบสกาหมดแม็กอะคิดเอา พี่เจอคนเหรอพี่
ตองเป็นกระทะม่วงกระทะม่วง
บอสมันเตอร์ฮอตอาหาร
จุดกอจิ
บ่แม่น
อะไรวะ
เตอร์ฮอตทุกท่าน
อ๋อ อ๋อทุกบอท
สายเติมแต่เป็นบอท
เออบอทสายเติม
บอทใส่
มีเรื่องอยู่ ฝึกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เข้าห้องน้ำก่อน
ได้เลยพี่เดี๋ยวผมดูให้ ไป
อยากเป็น
ตัวโนหนึ่ง เฮ้ย pro player นี่เหรอไอ้วอ
ขอไอวอลได้ไหมอ่ะ
ไม่มีไอวอพี่ พี่ก็ไม่มีเหมือนกันน้อง
เอาอะไรดอกก่อน อย่าลืมแป้ง โอ้ยทำจะคนจะคน
โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดเลยท่านผู้ชมไม่โดนแล้วโดนแล้ว ดาวเลยหัวแตกด้วย สวยครับผม โอ้โหไม่มีไอวอลเลย เฮ้ยข้างหลังมีสอง เฮ้ยสาม มามามาด่วนด่วนด่วน นนทวัฒน์นนทวัฒน์มา ตัวสองสามตัวเลย โอ้โหครู เดี๋ยวก็ต้องเรียนออนไลน์ โดนแล้วเจอกูแล้วไปนะครับท่านผู้ชมนะ อยู่ไหนเนี่ย วันเพ็ญเดือน สอง ร้องเพลง โอ้ทุกขั้นนั้นนะท่านผู้ชมบอทมันมีด้วยเหรอ เดี๋ยวคนเดียวครับท่านผู้ชม เหลือแค่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้สิบหกคิวแล้วเหรอเนี่ย ก็ฝากกดติดตามช่องจีโอนะครับผม และที่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจีโอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม